สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงครับผม โอ้โหมายังไกลเลยที่ว่าจะมาดงนะครับ
มา
ขี่รถเลาะมา ก็มาเจอรังนี้ครับใหญ่
ระวังรถนะโค้งนะลูก
ใหญ่อยู่ครับผม แล้วเมื่อกี้ตีมารังแล้วครับ นี่ก็ใหญ่ครับผม นี่ครับ
แต่ไม่ได้
รัง รังเท่ากันเลยครับ นี่ครับ
แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป
อ่ะเดี๋ยวผมขอตีรังนี้ก่อน เพิ่งจะได้รังแรกนะครับเดี๋ยวรังเนี่ยนี่คืออันนี้รังที่สองเนาะจะเล็กกว่ารังแรกหน่อย ก็ดูแล้วก็จะโตเหมือนกันครับ หัวน้ำใหญ่อยู่ครับ นี่ครับผมอยู่ต่ำๆ
แหม
แฮ่
ถือ
ชายคลองครับที่ผมว่า
ล่ะ
เนาะถ้าใครคิดจะหามิมก็หาตามชายคลองนะครับ มันจะเจอบ่อย อ่ะขอตั้งกล้องแป๊บครับ
เดี๋ยว แต่เจ้าตัวเล็กๆ
ไปไอตัวเล็ก
นี่แม่
เกียมลุย เดี๋ยวพอตั้งกล้องก่อน
โอเคเดี๋ยวหนูรวมก่อน
ระวังนะ
ครับ อีดีนะ
ไอตัวเล็กลุยแล้ว <laughs> ไม่กลัวเลยรังใหญ่ก็ไม่กลัวลุยเข้าไปแล้วนุ่น ตั้งกล้องแป๊บครับ
โอ้พ่อน้ำหวานดีเนี่ย
น้ำหวานดีไง
ตา ปิดตาเลยเนี่ย
อ่ะตั้งเสร็จแล้วครับผม
เนี่ยมาดูดิ
ไปลุยกันครับไอตัวเล็กเข้าไปแล้ว
เนี่ย งูตัวอ่อนเต็มรังเลย
ไอตัว
ดูดิตัวอ่อนเต็มรังเลย
ตัวอ่อนกำลังเลย
เนี่ยมาดูดิ
โอ้น้ำหวานสวยอะน้ำหวานติดตา
ถึงไหม
ใจเย็นใจเย็นโอ้จะนอนเลยจะล้มเบาเบาเบาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เออ
เขย่าแม่งเลย
เขย่าอีกแกอย่าเดี๋ยว
มันทิ้งรังเหรอเนี่ย
เดี๋ยวล้างขาดเขย่านี้ครับอืมแก่เนาะ
แก
แต่ใช้ได้ป้าเห็นไหม
น้ำหวานใหญ่อะ
ไม่กลัวเลยไอตัวเล็ก
น้ำหวานใหญ่ใหญ่กำลังนู้น
ชิ้นแล้ว
ใหญ่กำลังนู้นน้ำหวานน่ะ
ปิดตาครับสุดยอดข้างข้างล่างนี่ที่เป็นรูก็มีนะครับน้ำ
เพาะระวัง
มี
ไม้ไม้ข้างนี้เก่งมากลูก
ใหญ่ครับผมแต่แก่หน่อยแต่ใช้ได้ครับเพราะตัวยังอ่อนอยู่
แต่ หนักนะแม่ หนักถึง
โหรังที่สอง
ของจับเลย
เกือบเที่ยง
ของแม่นะเนี่ยเนี่ย
อาสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่าติดตาม
ช่องโยชิ Channel
<laughs> อะไรโยช่างโยชิอะไร
ก็ยังเชิญ
ช่องช่อง
ช่องโยชิ Channel
สวยครับผม น้ำปิดตาครับ
แต่ใหญ่เท่าเมื่อกี้เลยเนาะ
แต่สู้รังแรกไม่ได้รังแรกสวยกว่า
กูรังแรกใหญ่กว่า
เท่าพอๆกันเลย
หลังแรกของขาว
ไป
ไป
หาต่อ
ไปครับเดี๋ยวไปหาต่อ หาต่อหรือหามิมลูก
เอาเนี่ย
<laughs>
เพิ่งต่อยต่อยนานยัง
เนี่ย ผมจะหาชายคลองแบบนี้ครับรกๆแบบนี้นะเราก็ดูเอาเนี่ยมันจะเป็นชายคลองตามชายถนนข้าบ้านใครมีแบบ เป็นคลองแบบนี้ก็เลาะหาดูครับ มันจะอยู่ไม่สูงอยู่ต่ำๆเกาะหมกครับ เห็นนะชายคลองแบบนี้ครับ วันนี้มาถึงเขาเลย เพิ่งได้มิมสองลัง เนาะ มันถ่ายต่อไปไม่ได้ไงครับเวลาเรา ล็อกคลิปไว้ มันก็เปลืองแบต อ่ะผมก็จบคลิปแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝาก ซับสไครบ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ไปกันครับ